ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ไลฟ์สด ของ เดี๋ยว TikTok ก็ยังทยอยกันเข้ามาแล้วก็ อาตมาตั้ง เข้ามาช้านิดนึงเพื่อจะตั้ง prop เป็นเซตของการนำเดินจงกรมนะก็คือ walking meditation ทาง YouTube อาจจะเสียงค่อยไปนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ต่อไมค์ไร้สาย ใน TikTok ก็จะชัดเจน ก็มีไมค์ไร้สายอยู่ชุดเดียว แล้วทาง Facebook ก็อาจจะได้ยินเสียงค่อยแต่ก็คงจะพอได้ยินอยู่นะ อาตมาจะนำในชั่วโมงแรกนี้ก็จะนำ walking meditation ทางเซนเรียกว่า ทางเซนเราก็จะเรียกว่า อิสรภาพทุกย่างก้าว อาตมาก็ใช้ห้องนี้ เป็นห้องแบบปิด เพื่อจะ นำ ภาวนา นำเจริญภาวนา เป็นภาวนามยปัญญาหลังจากเมื่อช่วงเช้าเราก็ เจริญจิตตมยปัญญา ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นสุตตมยปัญญาไปเรียบร้อยแล้วนะช่วงเช้า จะเป็นสุตตมยปัญญาการได้ฟัง แล้วก็การโยนิโสมนสิการ เพื่อจะได้ เข้าสู่จิตเข้าใจ น้อมใจพิจารณาเป็นจิตตมยปัญญา ช่วง หัวค่ำอย่างนี้ก็จะเป็น เจริญภาวนาด้วยภาวนามยปัญญาในการปฏิบัติ โดยการลงมือปฏิบัติวันนี้ก็จะเป็นครั้งแรก ที่เราจะเดินจงกรมกันในแบบเซนนะ เป็นอิสรภาพทุกย่างก้าว สำหรับผู้เก่าแล้วใน ใน TikTok ก็สามารถ ช่วยอาตมา support อาตมาหน่อยว่าโอเคไหม นะมุมกล้อง แล้วก็ เสียงระบบเสียงเป็นเช่นไรนะถ้าโอเคแล้วก็กล่าวสาธุการมาด้วย นะสำหรับผู้ชมใน TikTok ที่เป็นผู้เก่าแล้วแต่สำหรับในYouTube ก็อาจจะได้ยินเสียงค่อยหน่อยแต่ไม่ต้องเป็นไร ก็ อย่าเพิ่งตกใจเดี๋ยวในภายภาคหน้าก็จะมีไมค์ wireless ไมโครโฟน wireless มาใช้อีกหลายชุด ก็จะชัดขึ้นแต่ว่าน่าจะได้ยินอยู่ถ้าได้ยินแล้ว ใน YouTube ก็มีผู้ชมอยู่ ก็ช่วยกรุณา กด1มาก็ได้ถ้ากด1มานะว่าโอเค ระบบมุมกล้อง แล้วก็ ระบบเสียง โอเคก็กด1มาถ้าไม่โอเคก็กด2มาเป็นเพราะเหตุไรนะ โยมแอนมาแล้วบอกกด1มาแล้วโอเคนะ ใน TikTok นี่จะได้รับสิทธิพิเศษหน่อย <laughs> เพราะว่ามีผู้ติดตามเยอะนะ มีผู้ติดตามเยอะแล้วก็ ทาง YouTube แล้วก็ Facebook อย่าเพิ่งน้อยใจนะอย่าเพิ่งน้อยใจ อุปกรณ์ มันจำกัดนะ ตอนนี้ก็เข้ามา31ท่านแล้ว ใน TikTok ใน YouTube ก็มี ใน YouTube ก็มี1ท่าน2ท่านแล้ว ใน Facebook นี่ก็วันนี้ก็เริ่ม ไลฟ์สดใน Facebook ก็ยังไม่มีผู้ชมแต่ ก็เพราะว่ายังไม่ได้แจ้งนะเป็นการทดลอง แต่ใน TikTok นี่เป็นสังคม ที่รู้สึกว่า เติบโตขึ้นทุกวันทุกวันใน TikTok วันนี้ ภาวนามยปัญญา ด้วยการ ภาวนามยปัญญาด้วยการปฏิบัติเดินจงกรมในแบบเซนภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า walking meditation แล้วก็ ทางเซนจริงๆก็จะแปลได้ว่า อิสรภาพทุกย่างก้าว ย่างก้าวทุกย่างก้าวด้วยอิสรภาพ แล้วอาตมาก็จะนำแล้วหลังจากนั้นช่วงที่สองชั่วโมงที่สองอาตมาก็จะ ไปนั่งอยู่ที่เดิมนั่งข้างหลังตรงโน้นเพื่อจะ นำปฏิบัติจิตตภาวนาเหมือนเดิม ด้วยเจริญสติ โดยวิธีในรูปแบบคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิแล้วก็จิตตกภวังค์แล้วก็จะนำปฏิบัติชั่วโมงที่2นี่เหมือนเดิมแต่ชั่วโมงแรกเนี่ยจะเปลี่ยนวันนี้เป็นวันแรกที่หันกล้องมาทางนี้ แล้วก็เป็นกล้องหลังเพื่อจะได้รู้ว่าไหนซ้ายอันไหนขวาไหนถูกต้องถ้าเป็นกล้องหน้ามันจะสลับกันหรือจะสับสน เดี๋ยวอาตมาขอเข้าไปดูว่ามีคนเข้ามาเยอะหรือยังนะ TikTok ใน Facebook ด้วย ใน Facebook ยังไม่มีใคร เอาละ ก็ผ่านมาแล้ว9นาทีถึง10นาทีแล้วก็คงจะเท่านี้แหละวันนี้เป็นวันแรกเป็นค่ำคืนแรกที่จะ นำปฏิบัติในรูปแบบด้วยวิธี walking meditation หรือ แปลเป็นไทยแบบชาวพุทธทางเถรวาทเราก็จะเรียกว่า เดินจงกรม ทาง เซนเราก็แปลออกมาแล้วจากเป็นภาษาอังกฤษมา แปลเป็นไทยได้ว่า อิสรภาพทุกย่างก้าว หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมชุดพระเซนถึงได้มีไอ้แบบนี้นะ อย่างนี้มันเป็นถุงย่ามนะ อาตมาก็จะใส่แว่นตาลงไปในนี้เอาไว้เก็บเอกสารเก็บสิ่งของเล็กๆน้อยๆที่ไม่หนักมากไว้ในนี้ แล้วก็บางเนี่ยชุดนี้เขาเรียกจีวรพระเซนเนี่ยภาษาจีนเขาเรียกเจียซานะ เจียซาก็จะเป็นอย่างนี้แบบนี้มีถุงย่ามนะถุงย่ามก็จะเป็นถุงนี้อยู่ใต้แขน ใต้แขนสองข้างเอาไว้ใส่ของใส่ ตำราอะไรเงี้ยที่มันไม่หนักมาก แล้วเจียซาที่ไม่มีถุงย่ามถุงใต้แขนอย่างนี้ก็จะ มี แล้วก็ สะพายย่ามไปเลยก็ได้ถ้าไม่มีถุงย่ามใต้แขนนี้ เอาละ เดี๋ยวขอเช็คดูอีกนิดนึงว่าก่อนจะเริ่มต้นก็มี สาธุชนมีผู้ใฝ่ใจในธรรมเข้ามาเยอะหรือยังนะ โอเคก็เยอะแล้วนะ โยมชื่นจิตกราบนมัสการเจ้าค่ะโอเค เอาละ ในการเดิน จงกรมในแบบเซนเนี่ย มันก็จะเดินในรูปแบบก็จะเดินแบบช้าๆในที่ส่วนตัวเดินในจังหวะปิด ทุกย่างก้าวด้วยอิสรภาพจริงๆ แล้วก็มันก็จะมีการเดินในแบบที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้ในชีวิตประจำวันก็จะไม่มีใครรู้ว่าเราเดินจงกรมอยู่เดินด้วยอิสรภาพทุกย่างก้าวอยู่ เดินไปที่ทำงานเดินไปที่ร้านค้าไปซื้อของเดินตามถนนหนทางก็ไม่มีใครรู้ว่าเราเดินจงกรม เพราะมันอยู่ที่ลมหายใจของเรา เดินให้สัมพันธ์กับลมหายใจ หลักการก็มีอยู่ว่า ลมหายใจ เข้าเนี่ยคือสมถะ สมถะคือลมหายใจเข้าสมองซีกขวา เนี่ย ควบคุมการทำงานของร่างกายซีกซ้ายนะแล้วสมองด้านซ้าย สมองซีกซ้ายเนี่ยเดี๋ยวเก็บเป็นตาก่อน สมองด้านซ้ายเนี่ยจะควบคุมการทำงานของร่างกายด้านขวาซีกขวาอันนี้ทุกคนอาจจะพอรู้มาบ้างแล้วนะแล้วสมองสองข้างเนี่ยทำงานต่างกันนะสมองซีกขวานี่เป็นเรื่องจินตนาการ เป็นเรื่องของ imagine เป็นเรื่องการเพ้อฝันการฝันการจินตนาการ แล้วสมองซีกขวาซีกซ้ายโทษทีเมื่อกี้ซีกขวาไปแล้วซีกซ้ายจะเป็นเรื่องใช้ตรรกะเหตุผลนะใช้ความคิด คนที่ ถนัดด้านขวาเพราะมันควบคุมการทำงานด้านขวาใช่ไหม คนที่ปวดไมเกรนคิดมากอะไรเนี่ยจะด้านซ้ายทั้งนั้นนะ จะไม่ค่อยมีคนที่ปวดไมเกรนด้านขวาเพราะด้านขวานี่เป็นจินตนาการเป็นแบบ entertainment นะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเรียกได้ว่าสมองซีกขวาเนี่ยเป็น EQ นะ EQ ก็คือ emotional ก็คือเป็นเต็มไปด้วยอารมณ์ entertaining สมองซีกซ้ายก็จะเป็น IQ เป็น IQ เป็น IQ คิดวิเคราะห์เป็น logic มีตรรกะมีเหตุผล ฉะนั้น มันก็เป็นได้ว่าสมองซีกขวาเนี่ยมันจะเป็นสมถะ แบบสมถะมีความสุข entertain นะ และสมองซีกซ้ายก็จะเป็นวิปัสสนา การทำงานของมันเป็นคือมองหาเหตุผลมองหาตรรกะ สืบเนื่องเห็นความสืบเนื่องมองเห็นแจ้งนะเห็น อะไรประมาณนี้นะสมองซีกซ้ายกับขวาทำงานต่างกันอย่างนี้ แต่เมื่อกี้บอกไปแล้ว สมองซีกขวาควบคุมการทำงานด้านซ้ายซีกซ้ายของร่างกายสมอง ซีกซ้ายควบคุมการทำงานของร่างกาย ฝั่งขวา นี่แหละบางคนชอบ entertain ชอบจินตนาการก็จะถนัดซ้ายอย่างยกตัวอย่างอย่างโยมแอนจะเป็นคน ช่างฝันจินตนาการเป็นศิลปิน แล้วคนที่ถนัดขวาจะเป็นคนที่ใช้เหตุผลใช้ความคิด มีเจ้าความคิดใช้ตรรกะเหตุผล อย่างนี้เป็นต้นนะ ฉะนั้นจำไว้เลยว่า แล้วก็มันก็สัมพันธ์กับการหายใจ ลมหายใจเข้าเนี่ย ก็คือสมถะเป็นอาการของการหยุดเวลาหายใจเข้าเหมือนที่เราปฏิบัติจิตภาวนาในสมาธิ หายใจเข้ามารู้สึกได้เลย เมื่อหายใจเข้า โลกทั้งโลกนี้หยุดจักรวาลทั้งจักรวาลหยุด หรือชะลอมันนิ่งสงบ เพราะเราต้องการออกซิเจน มีความต้องการ ดีมานมีความต้องการออกซิเจน เมื่อสูดออกซิเจนเข้าไปมันจะหยุดทุกสรรพสิ่งในร่างกายการทำงานแม้แต่จักรวาลโลกนี้หยุด หายใจเข้าคือสมถะคือหยุดอาการของมันคือหยุด หายใจออกก็คือ วิปัสสนาคืออาการเห็นแจ้งเพราะมันผ่อนคลายหายใจออกนี่จะผ่อนคลาย ผ่อนเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาคืออากาศเสีย มันจะรู้สึกผ่อนคลายแล้วเมื่อผ่อนคลายก็จะการใช้ความคิด การตรรกะเหตุผลเนี่ยมันจะมองเห็นอะไรด้วยจิตได้ง่ายมองเห็นที่มาที่ไปอาการของวิปัสสนานี่ก็จะเป็นสืบเนื่องเห็นความสืบเนื่อง ฉะนั้นจำง่ายๆก็แล้วกันว่าสมถะคือหยุด วิปัสสนาคือสืบเนื่อง ฉะนั้น แล้วมันสัมพันธ์กันสมองซีกขวามัน control ร่างกายซีกซ้ายสมองซีกซ้าย control ร่างกายซีกขวา ในขณะที่เดิน มันต้องใช้ก้าวซ้ายก้าวขวาใช่ไหมมันมีซ้ายขวาสลับกัน ฉะนั้นซ้ายมันก็จะเป็นสมถะ ขวาก็จะเป็นวิปัสสนาในเวลาก้าวเดิน ฉะนั้นจำไว้เลยว่าเท้าซ้ายคือสมถะเท้าขวาคือวิปัสสนา แล้วก็สัมพันธ์กับลมหายใจ ลมหายใจเป็นเครื่องมือในปัจจุบัน ลมหายใจไม่มีอดีตไม่มีอนาคต ไร้อดีตไร้อนาคต ใช้ลมหายใจแบบเดียวกับอานาปานสติที่เจริญสตินั่นแหละหรือปราณายามะในทาง <coughs> ภาษาสันสกฤต ฉะนั้นเท้าซ้ายที่ว่าสมถะมันก็จะเป็นลมหายใจออกพร้อมกัน ขอโทษลมหายใจเข้าเป็นสมถะ เท้าซ้ายก้าวย่างออกไปจะเป็นสมถะ เท้าขวาก้าวย่างออกไปเป็นวิปัสสนานะเอาใหม่ ก็คือเปลี่ยนมาเป็นลมหายใจ เท้าซ้ายลมหายใจเข้าเท้าซ้าย ลมหายใจออก คือเท้าขวา นะ เรามาปฏิบัติกันเลยอันนี้ปฏิบัติในรูปแบบก่อนนะ ปฏิบัติในรูปแบบในที่ส่วนตัวนะหรือในที่ปฏิบัติธรรมสถานปฏิบัติธรรม ไม่อยู่ในที่สาธารณะในที่สาธารณะเดี๋ยวมันไม่เป็นส่วนตัวมันไม่ใช่ที่ส่วนตัวใช่ไหม มันจะมีวิธีอีกวิธีหนึ่ง แต่ตอนเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าจังหวะติด จังหวะคือศูนย์ จังหวะสุญญตา จะได้ผลมากแล้วแก้ปวดเมื่อยในเวลาที่เรา นั่งสมาธินานๆเมื่อยขบเมื่อยอะไร ก็จะทิ้งน้ำหนักตัวไปเวลาเดินก็ทิ้งไปทั้งสะโพก เดี๋ยวอยู่ไกลๆจะได้เห็น ก้าวออกไปแล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวทั้งหมดลงในขาซ้ายอย่างเงี้ย แล้วออกไปก็ทิ้งน้ำหนักทั้งหมดลงไปในขาขวามือเนี่ยถ้าไม่รู้ไว้ที่ไหนก็เอาไว้ข้างหน้า หรือบางคนก็จะชอบไขว้หลังก็แล้วแต่ถนัดแต่อาตมาไว้ข้างหน้านะ ก็ประสานกันไว้อย่างนี้ ทิ้งไปทั้งตัวน้ำหนักทิ้งไปทั้งตัว ทิ้งไปทั้งตัวเดินในท่าสบายสบายนะให้สะบักให้อะไรเนี่ยได้ผ่อนคลาย ทิ้งไป เอาละเรามาเจริญ ภาวนาในรูปแบบกันเลยนะ อาตมาก็เดินไปแล้วเดินกลับนะนี่ในรูปแบบนะจังหวะเป็นศูนย์เป็นศูนย์จังหวะสุญญตานั่นเอง เอาละ เริ่มต้นได้หายใจเข้า เท้าซ้าย หายใจออกคือเท้าขวา หายใจเข้าคือเท้าซ้าย หายใจออกคือเท้าขวาทิ้งน้ำหนักลงทั้งหมดเลยทั้งสะโพก หายใจเข้าเท้าซ้าย หายใจออก เท้าขวาหายใจเข้า เท้าซ้ายหายใจออกเท้าขวา หายใจเข้าเท้าซ้ายแล้วก็กลับหลัง หายใจออก หายใจเข้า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  หายใจออก อีกรอบหนึ่ง ซ้ายหายใจเข้า เท้าขวาหายใจ ซ้ายหายใจเข้า เท้าขวาหายใจออก เท้าซ้ายหายใจเข้า เท้าขวาหายใจออก เท้าซ้ายหายใจเข้า เท้าขวา เข้า หายใจ หายใจเข้า หายใจออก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 พอละนี่คือการ ปฏิบัติในรูปแบบเดินจงกรม walking meditation in pattern อยู่ใน สถานการณ์ที่เราอยู่ในสถานปฏิบัติธรรมหรืออยู่ในสถานที่ ส่วนตัวนะเราก็สามารถทำเช่นนี้ได้มีจังหวะปิด เอาละต่อไปก็จะเป็นการ สาธิตถึงการเดินในที่สาธารณะ ถ้าใครเดินทอดน่องในสวนสาธารณะก็เดินแค่2จังหวะให้ก้าวเมื่อก้าวเท้าไปแล้วก็ให้ก้าวฟรีออกไปอีก2นะ เป็นเลข2แล้วก็จะหายใจออกนะ ก้าวอย่างเงี้ยยังทำนะ หายใจเข้าแล้วก็เดินไป1 2แล้วก็หายใจออกนะนับไป2 2ก้าวแล้วก็ค่อย หายใจออกมันจะไวขึ้นเป็นการเดินทอดน่องอยู่ในสวนสาธารณะดูอะไรเงี้ยเดินชมวิวอะไรเงี้ยนะก็ใช้จังหวะที่2มันจะไม่เหมือนจังหวะที่0นะอาจจะทำให้ดูนะ หายใจเข้า 1 2หายใจออก 1 2หายใจเข้า 1 2หายใจออก หายใจเข้า1 2หายใจออก1 2หายใจเข้า1 2หายใจออก1 2อีกรอบหนึ่งหายใจเข้า1 2หายใจออก1 2หายใจเข้า1 2หายใจออก1 2กลับ หายใจเข้า1 2หายใจออก1 2หายใจเข้า1 2หายใจออก1 2เอาละ ก็ทำให้ดู2รอบอันนี้แบบจังหวะ2คือเดินทอดน่องในที่สาธารณะก็ไม่มีใครรู้แต่ความเป็นจริงเนี่ยที่บริกรรมออกมาเป็น1 2หายใจเนี่ยที่จริงไม่มีการพูดเลยนะ ที่พูดออกมาก็พูดออกมาจากจิตนะเป็นวาจาให้สู่ใจโยม บริกรรมอยู่ข้างในก็ ในใจแหละอีกหน่อยมันก็จะเป็นอัตโนมัติไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาอาตมาใช้เสียงเพื่อว่าโยมจะได้ยินแล้วก็ประสานกับการปฏิบัติในการฝึก นะเมื่อเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวต่อเลยที่นี่ ปกติเนี่ยเราเดินตามปกติเลยนะคนเราเนี่ย4จังหวะ ทอดฟรีให้มันว่างไป4จังหวะ นับว่างไป4จังหวะนั่นแหละคือการเดินเมื่อกี้เดินทอดน่องใช่ไหมเดินชมวิวอันนี้เดินตามปกติ เดินตามปกติไม่มีใครรู้ว่าเราเดินจงกรมอยู่เรารู้ด้วยตนเอง แต่อาตมาจำเป็นจะต้องบริกรรมให้โยมได้ยินนะ เริ่มเลยนี่เดินตามปกตินะ ไปกันเลย หายใจเข้า 1 2 3 4หายใจออก1 2 3 4หายใจเข้า1 2 3 4หายใจออก1 2 3 4เอาอีกรอบนึง หายใจเข้า1 2 3 4หายใจออก1 2 3 4หายใจเข้า1 2 3 4หายใจออกหายใจเข้า1 2 3 4หายใจออก1 2 3 4อย่างนี้แหละนี่คือเดินตามปกติ เดินตามปกติในที่สาธารณะเดินไป ร้านค้าเดินไปตลาดเดินไปอันนี้แต่ถ้าเกิดรีบก็เป็น6จังหวะนะ6จังหวะต้องใช้พื้นที่เยอะหน่อย แต่ก็จะทำให้ดูบางทีก็ แล้วแต่นะโยมไปประยุกต์เอาเองนี่ก็จะเดินแบบ4เมื่อกี้4ใช่ไหม6จังหวะก็จะไวขึ้น ไม่มีใครรู้หรอกนะเราอยู่ในใจของเรานะด้วยลมหายใจ เริ่ม หายใจเข้า1 2 3 4 5 6หายใจออก1 2 3 4 5 6หายใจเข้า1 2 3 4 5 6หายใจออก1 2 3 4 5 6อย่างนี้เป็นเทคนิคนะ เอาละ น่าจะโอเคนะเดี๋ยวอาตมาขออ้อมไปดูในจอหน่อย ตอนนี้ใน YouTube ก็ สตรีมอยู่ ใน Facebook ไม่มีใครเลยเพราะใหม่อยู่ เอาละ เดี๋ยวนะขอกลับมา